ก็ สามงวดซ้อน
จ้ะ
สามงวดซ้อน
เป็นตัวเลขได้บ่
งวดหนึ่งบ่ไล่ใส่งวดที่สี่นั่นอันเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นทะเบียนรถเพิ่น
บ่
เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดนั่นไหมเลขมันเลยออกเจ็ดเจ็ด
อืม
งวดต่อมามันหันมาออกหกหนึ่ง
อืม
แต่ว่างวดงวดไอ้ที่มันออกไปมันหันเพิ่นให้หกหนึ่งหางเดียว เข้าหกหนึ่ง
อืม โอ
เป็นเลขเสี้ย้ นใดอาจารย์ใดเป็นพระหรือโยม
อันนี้ตัวเพิ่นไอ้ตัวน้องสาวนั่นเพิ่นฝัน
โอ
เพิ่นได้มาเอง
้ จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นได้แต่หางเดียวเด้
อืม
สาธุ
เพิ่นสิให้แต่หางเดียวตลอด
แสดงว่าฝันเด็ดเนาะเล่าแม่นเนาะ
ฟันแม่นเนาะ
แม่นแม่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีครับโอ้ย
ไปจังไดมาจังไดพ่อแห้งคือได้ มาฮอด
คิด
ที่โบสถ์ลัก
คิดฮอดคิดถึงนั่นล่ะคิดฮอดคิดถึงพอเฮฮา
โอ้
อืมดันด้นมาจนฮอดที่บุญรักเนาะเจ้า
ดันด้นมา บ่เห็นกันโดนแล้วเด้หลายปี
จ้ะ แม่นอีหลี
อืม คิดฮอดยามใดก็เฮ็ดจั่งใดล่ะคันบ่อีหลีเติบก็บ่มาฮอดกันเนี่ย <laughs>
ยังคือเก่าอยู่เนาะพ่อแห้งเจ้า
คือคือเก่าอยู่
โอ
ยัง
้
แม่นบ่
รูปหล่อคือเก่าอยู่ดอกว่า
ระดับเพิ่นระดับอันนั้นเพิ่นเนาะ
นี่ผู้หนึ่ง คือเก่า
ระดับประธานสภาเนาะ
ประธานเนี่ย
ซุมนี้บ่บ่เฒ่าเป็นดอก
ได้ยินแต่ข่าวว่าทางพ่อเฮพ่อเฮงนี่ โศกหมานสันดอกก็เลยอยากมาขอแนวทางนำจ้ะ
อ๋อ ก็ธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่าก็ ก็ช่วงนี้ไคแหน่อยู่ครับช่วงนี้ไคแหน่อยู่คือ มี เอฟ ซี เพิ่นก็มี น้องนุ่งเขาเจ้า เขาเจ้าให้แนวทางมาเข้าดีอยู่
จ้ะ
สามสี่งวดมานี่เข้าดีอยู่ ยังว่าโอ๊ยเป็นยังบุญนะ
เพิ่นถูกมาจากงวดแล้วพ่อเฮง
ที่เข้ามาจังๆนี่ก็ สามงวดซ้อน
จ้ะ
สามงวดซ้อน
เป็นตัวเลขได้บ่
งวดหนึ่งบ่ไล่ใส่งวดที่สี่นั่นอันเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นทะเบียนรถเพิ่น
บ่
เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดนั่นไหมเลขมันเลยออกเจ็ดเจ็ด
อืม
งวดต่อมามันหันมาออกหกหนึ่ง
อืม
แต่ว่างวดงวดไอ้ที่มันออกไปมันหันเพิ่นให้หกหนึ่งหางเดียว เข้าหกหนึ่ง
อืม โอ
เป็นเลขเสี้ยนใดอาจารย์ใดเป็นพระหรือโยม
้
อันนี้ตัวเพิ่นไอ้ตัวน้องสาวนั่นเพิ่นฝัน
โอ
เพิ่นได้มาเอง
้ จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นได้แต่หางเดียวเด้
อืม
เพิ่นสิให้แต่หางเดียวตลอด
สาธุ
แสดงว่าฝันเด็ดเนาะเล่าแม่นเนาะ
ฟันแม่นเนาะ
แม่นแม่น คนคนมีเส้น
ถูกมาแล้วสี่งวดว่าติพ่อเฮง
อืม
ครับ แต่เพิ่นบอกเป็นโตเลยดิเนี่ย
จ้ะ บ่ได้มาตีมาแปรเลย
อัน
ได้
มีมีตีเที่ยเดียวกับเจ็ดเจ็ดนั่นล่ะทะเบียนรถเพิ่นเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดนั่นแหมื
อ ม จ้ะ
เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเพิ่น ก็เลยพากันพูดเอาแน่บ่เอาแน่นะก็เลยบ่สนดอก
เพิ่นอยู่ไสล่ะบ่ คนฝันแม่น
อยู่ไกลอยู่เดะอยู่ทางเมืองกาญพู้นครับ
ป๊าดพ่อเฮงไปจั่งใดคือไปได้
อันเพิ่นไลน์มาหา
โอ
เพิ่นว่าข้อเป็นน้องสาวได้เด้อว่าซั่นก็คุยกันเรื่องแก่นกันไปแล้วนะ
จ้า อืม
บัดนี้เพิ่นก็ว่าฝันดีจังซั่นจังซี่นะ
โอ้
ฝันดีซื้อเบิ่งเด้อลุงเด้อตัวนี้เด้อจังซี่นะทีแรกผมก็บ่เอาลงเด้เพิ่นบอกถูกมาเป็นสิบงวดเพิ่นที่ผมบ่เอาลงซื่อ
อืม
อื
ก็สิบ่เอาลงเพิ่นก็มีแต่บอกซื้อซื้อได้เด้อลุงเพิ่นก็บอกโตแล้วโอ้บัดนี้
ม ที่จริงเพิ่นอยากให้ได้เพิ่นโทรมาบอกซื้อ
แม่น แม่นผมก็บ่ซื้อจักเทื่อจักที
บัดนี้มันลดถูกลดเข้าอีหลี
บัดทีนี้มันก็ ถูกดูต่อดูบัดนี้เพิ่นก็ทวงดิบัดนี้ซื้อบ่ล่ะอันที่บอกก็บ่ได้ซื้อแล้ว
เออ อา
อืม
บ่ได้ก็บ่ได้ซื้อแล้วก็เลยว่าให้ลุงเอาไปลงช่องได้ไปหยังกัน
จ้ะ
แม่นปานนี้ซั่นนี่เพิ่นก็เลยอนุญาต
อืม
ที่แรกเพิ่นก็บ่กล้าให้สัมภาษณ์ดอก
อืม
อืมบัดต่อมานี่เพิ่นก็ให้สัมภาษณ์
เขียนให้ได้เด้อเขียนเลข
มาแน่
อืม
ก็คุยกันเรียนธรรมดานี่ล่ะโทรไปเรียนไปนั่นก็จะถามกันงวดต่อมาต่อมาก็เห็นมันเข้ามาเรื่อยๆบัดนี้
จ้ะ
เอฟ ซี เพิ่นก็เริ่มเห็นนี่บัดนี้น้องสาวพ่อเฮงนี่คือเข้าดีแท้นะ
มันเริ่มออกอากาศจักงวดพอแห้ง
ออกอากาศมาประมาณจักสิบกว่างวดแล้ว
โอ้
แต่กี้เข้าแน่บ่เข้าแน่
จ้ะ
คันเข้าสองงวดจังซี่งวดที่สามมาก็จะสีเปิ้นๆ
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้มาเลี้ยงกันเลยแต่ช่วงช่วงเลี้ยงกันอยู่นี่สี่งวด
อืม
แต่บอกตุเป็นโตเลยนี่คือสามงวดแต่ว่าบ่กล้าบ่บ่ใจคือเพิ่นไหม
บ่ใจ
บ่กล้านำเพิ่น
อืมคันใจนี่พอแห้งแล้วรวยแล้วนี่
แต่ว่าเราซื้อเราเราได้อีหลีเดะถ้าถ้าเป็นเอฟ
คันใจนี่โอ้ บ่ได้
ซี คนนี่
แม่น
อยู่ทางโซ่แม่นบ่
แม่นครับอยู่โซ่พิสัย
อืมอยู่โซ่พิสัยเนาะ
อยู่โซ่พิสัย
ค่ะบัดนี้ก็เราเราติดตามมาแต่อยู่วัดกุนแฮ
แม่นแม่น
แม่นบ่
เพิ่นเห็นแต่เฮาอยู่วัดกุดแห่นะครับ
จ้าอยู่วัดกุนแฮเนาะ
เพิ่นก็จำได้อยู่ว่าโอ้ยอันแม่รัดอันก็พอให้ห้าก็จำได้อยู่เคยเอาของไปฝากเพิ่นอยู่ว่าซั่น
โอ้ยจักหน้อไม่สมจัก
จ้ะ
หน่อไม้ส้มกับปลาร้าอิหยังนี่
ปลาร้าแล้วเราให้
อา
อืม
เพิ่นจำได้อยู่
แม่นแม่นทำไม
อืม
คัน
ปลาร้า
เอา
คันลุงไปลุงก็เยี่ยมไปเยี่ยมแวะเยี่ยมเพิ่นเด้อว่าซั่นไว้บ่เยี่ยมจังใดซั่นดอก
เอาก็ขอบคุณของฝากเด้อนะครับแม่หยังก็บ่
อัน
ครับ
ลืมเรา
ลืม
แม่
คือซื้อ
ชื่อ
ต้อย
แม่ต้อยเนาะ
แม่ต้อย
แม่ค้าซาลาเปา
อืม
เราเฮ็ดซาลาเปาแซ่บๆ
เฮ็ดซาลาเปาขาย
ครับ
โว้ยพอให้ห้ากินอย่างบ่คิดชีวิตเลยยิ้มแย้งแป้งเด้อ
กินฮอดกระดาษ
กินฮอดกระดาษแซ่บแห้ง
โอ้แซ่บแฮงแซ่บแฮงขอบคุณ
เอาขอบคุณ
เออ
หลายๆ
หลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ
ทั้งให้ซาลาเปาทั้งให้โชคเฮา
ครับ
อืมแต่ว่าพ่อเฮงก็ได้ตัวดีๆเด็ดๆนำเพิ่นมาอยู่
อืม เพิ่นก็น้ำใจ เพิ่นบอกอยู่เพิ่นบอกมาแล้วครับ
บอกมาแล้วได้มาแล้วแม่นบ่เดี๋ยวนี้
ครับ ครับได้มาแล้วเพิ่นบอกมาแล้วก็พอดีก็แวะก็เอาซาลาเปามาแบ่งปันกันแล้วก็
โอ้ตัว นาน อืม
เอาตัวดีให้
เอาบัดนี้
แม่ให้เขียนให้บ่
ให้เขียนแล้วตัวใด
ว่าสั่งว่าเถอะเนาะคือสิให้พ่อหมอเขียนแต่เนาะบัดนี้
เขียนแล้วผู้เฮงเนาะเบิ่งฟังแต่ชื่อโลด
อืม
เฮงเนาะทั้งลุงเลี้ยง
เอาเอาเอาชื่อเพิ่นเนาะของน้องสาวจังซี่เนาะ
เออ
แล้วแต่พ่อเฮงจ้ะ
มันจะค่อยบ่ มันจะค่อยบ่แต่เป็นการล่วงเกินเพิ่น
ขออนุญาตเด้
อ่าให้เป็นของน้องสาวเอามาเว้า
อ อ่า
ขอโชคขอลาภแบ่งปันแหน่
สู่กันฟังซื่อดอก อืม
เอฟ ซี
ขออนุญาต
ให้ เอฟซีได้นำแหน่
พ่อเฮงเพิ่นก็
ได้ยินข่าวว่าถูกมาหลายงวดแล้ว
ก็สิแบ่งปันกันนี่ล่ะเพราะว่า
อืม
เพิ่นถูกมาหลายงวดแล้วหาเที่ยเปลี่ยนยังบุญเนาะ
ครับ
หมุนแน่หมุนแน่หมุนแน่
หาเที่ย ฮะ
ตัวใดเว้าสู่ฟังแน่
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ตัวเดียวเด้
ตัวเดียว
คู่เดียว
โคโล
โคโลเลย
ปาดเอาหมุนหมุนหมุนสั่น
หมุนก็สิหมุนแล้วบัดนี้คันว่าให้หมุนที่แรกผมว่าสิให้
หมุน หมุน
เอฟ ซี หมุนเอาเด้อผมว่าสิว่าอยู่
หมอเฮาหมุนให้เพิ่นโลดมันเม็ดเดียวนึงดอก
เม็ดเดียวนี่คันผู้จังนึงก็สิถามนี่บนหรือล่างก็บ่ฮู้จักเด้อครับเด้อกลับไปรวดเอิ้นไปทั้งบนทั้งล่างเด้อ
น้อยๆนึงน่ะทั้งบนทั้งล่างไปเลยเนาะ
อืม เอาให้เพิ่นเบิ่งบ่เนี่ย
เบิ่งจ้าหมุนเลยได้เวลาแล้วเอาพี่น้องเม็ดเดียวโคโล
บ่ เอา
เม็ดเดียวโคโล
ศูนย์หก
พอเฮงรุ่งเรื่อง
โตตรงๆคือศูนย์หกเนาะพอแห้ง
เลขน้องสาว
ครับ
บัดนี้ก็มาหมุนให้ก็เป็นศูนย์เก้าถ้าผู้ใดบ่อยากหมุนเอาตรงๆตัวเดียวก็คือศูนย์หกเท่านั้นสำหรับผู้งบหน่อยทุนหน่อย
ตัวจริงนี่คือศูนย์หกพอดีแม่รัฐย่านเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นลืม
จ้า
ก็เลยหมุนหัวให้เพราะว่าหกกับเก้ามันมักเปลี่ยนอยู่ที่ตะเก่าเนาะ
ครับ
แม่น
เลขน้องสาว
เอฟซีบางท่านคอมเมนต์มาเปิดว่าโอ้ยไม่ได้กลับหัวเลยผมว่าดีแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เห็นพ่อเฮงไม่กลับให้ก็เลยไม่กลับ
อืม
ย่านเสียโอกาสนะครับเอาเลยถือโอกาสกลับให้เลย
แม่นมันตัวเดียวนึงดอก
ครับ
เลขน้องสาว
ศูนย์หกศูนย์เก้านะคะตัวกินน้ำก่อนตรงๆก็คือศูนย์หกแม่นบ่จ้าพ่อเฮง
ครับ
เลขน้องสาวนะคะเลขน้องสาวขออนุญาตนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี ขอนำพ่อเฮงนี่ละ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าอยู่เด้
จ้า
บอกพ่อให้หานำเด้อเพิ่นว่า
บ่
ครับผม
เพิ่นก็คือนำอยู่เพิ่นอยากให้
ครับ
เอฟ ซี ทางพี่โชคดีคือ
โอ้ย
จ้าโอ้ขอบคุณ
กัน
ขอบคุณ
เพิ่
หลายๆ
หลาย ๆเด้อนะครับ
นเพราะว่าเพิ่นบ่อันนั่นนะเพิ่นบ่ได้แพง
ครับ
ค่ะ
อืมบ่ได้แพงบ่ได้หวงเพิ่นก็อยากแบ่งปัน
เอาขอบคุณพ่อเฮงน้ำที่เฮงรุ่งเรืองเนาะค่ะที่เอาน้ำตัวเลขตัวดีๆเด็ดๆ
งั้น ครับ
แล้วนำของมาฝากพร้อม
มาฝากมาตอน
ของฝากจาก
แล้วก็มี
เอฟ ซี ผู้เพิ่นให้นี่แหละผู้เพิ่นให้แนวทางมาพร้อม
ครับ คือฮอดกันนี่ถ้าเพิ่นยังคือฮอดไทเฮาเนาะ
ใส่ละใส่ละซาลาเปา
ได้เทิงเลขเด็ดได้เทิงซาลาเปา
อืม
หลายสิ่งหลายอย่างที่เพิ่นฝากมา
เออ
เพิ่นอันนั้นบ่
นะครับ กินเยี่ยมแองแป้งเลย
คือฮอดคือเถียงกันคือเก่าบ่ได้มาฮอดก็ได้มาถึงฮะอัน้ใดก็ครับ
เพิ่นส่งบ่ โอ ย เพิ่นส่งอันบ่ไทย เอฟ ซี อยาก
โอ้
สั่ง
ก็ส่งทั่วประเทศครับ
ส่งทั่วประเทศเอาให้เพิ่นเบิ่งแน่ตัวอย่าง
อ๋อตัวอย่างบ่
ไป
อืมเอาหาผู้ใดสนใจซาลาเปาแซ่บแซ่บแซ่บอีหลี
อ่า อ่า
นี่
นี่เด้อครับเด้อเพิ่นเป็นแม่ค้า
ซาลาเปา
แม่ค้าซาลาเปา
ซาลาเปา เห็นบ่
ถูกหวยทุกงวดถูกตลอดนะครับ
จ้าสนใจสั่งได้แม่นบ่นี่
สั่งได้ครับ
โปรโมทให้เราพร้อมเนาะ
ครับ
บ่บ่เสียเป็นบ่ส่งทั่วทั่วไทย
เพิ่นว่าอยู่ได้สองสามมื้อครับ เพิ่นอยู่ได้สองสามมื้อส่งได้ทั่วประเทศ
จ้ะ
เนาะ
แม่นค่ะ
ว่ามันสิบ่พอผู้ใดเดะเนี่ย
อืม
ซาวมาซื่อๆเลขศูนย์
อิหยังน่ะเลขศูนย์หมดน่ะ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
เลขศูนย์
ศูนย์หกเม็ด
เนี่ย
นี่นั่น
เดียว
เอาเอา
เออศูนย์หก
เนี่ยกลับหัวให้พร้อมเด้อเนี่ย
เอาแม่นอีหลีอ่ะ
เอาเลขศูนย์นี่นั่นน่ะ
เลขศูนย์
โอ้โห ซาลาเปา
ไปไหนมา
ศูนย์เมืองเกิงเลขน้องสาว
เออ
ไปไหนมา
เอาศูนย์หก
ไปไหนมา
อย่าลืมซื้อเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
จ้ะ
สู่ผู้สู่คนล่ะอีพ่ออีแม่ก็ได้ ถ้าแต่ได้ค่ากับข้าวกับน้ำมันบ่ถึงงวดนี้งวดหน้าเฮาก็ไปขอนำเพิ่นใหม่
เอาไหม
ครับ
จ้ะเอาขอบคุณพ่อเฮงจ้า
หาเที่ยมี บุญร่วมกันหาเที่ยดวงมาทมกันโชคๆมันๆเด้อ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อเฮงรุ่งเรืองค่ะ
ครับสวัสดีครับผม